เปิดประวัติมาร์คัส แรชฟอร์ด ยอดดาวยิงแห่งแมนเชสเตอร์ ผู้เป็นฮีโร่ของประเทศอังกฤษ มาร์คัส แรชฟอร์ด เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้รับฉายาว่าเจ้าชายแห่งอังกฤษ ปัจจุบันรับหน้าที่เป็นผู้เล่นทางกราบซ้าย และศูนย์เป้าตัวหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยมาร์คัส แรชฟอร์ด ลืมตาดูโลกณเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ เขาเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะไม่ค่อยดีนัก โดยเมลานี่ เมนาร์ดแม่ของเขา เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกถึง ห้า คน ทำให้เธอต้องทำงานอย่างหนักเพื่อหาเลี้ยงลูกๆ แรชฟอร์ดเข้าสู่เส้นทางลูกหนังตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ กับศูนย์ฝึกเยาวชนเฟลตเชอร์มอสเรนเจอร์ ซึ่งถือเป็นโรงเรียนฟุตบอลรากหญ้าท้องถิ่น ที่ปั้นนักเตะให้สโมสรฟุตบอลมากมาย และยังมีผู้เล่นทั้งในอดีตและปัจจุบันของทัพปีศาจแดงที่เคยเรียนมาจากที่นี่ อาทิเวส บราวน์ เจสซี่ ลินการ์ด และแดนนี่ เวลเบก เป็นต้น ต่อมาในวัยเจ็ดขวบได้มีบิ๊กทีมมากมายให้ความสนใจเจ้าหนูมาคัส ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และลิเวอร์พูล แต่สุดท้ายก็เป็นปีศาจแดงที่ได้ลายเซ็นเจ้าหนูคนนี้ไป เพราะเจ้าตัวถูกใจในแนวทางการซ้อม และแนวทางการพัฒนาและแนวทางการพัฒนาเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชื่อว่าจะช่วยฝึกฝนศักยภาพของเขาให้ดีมากยิ่งขึ้น โดยตลอดเวลา สิบ ปี ที่แรชฟอร์ดโลดแล่นอยู่กับชุดเยาวชน เขามีผลงานที่น่าประทับใจ จึงถูกดึงตัวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อย่างรวดเร็วเพียงวัย สิบแปด ปี ในยุคของหลุยส์ ฟานกัล โดยเจ้าหนูแรชฟอร์ดได้โอกาสลงประเดิมสนามนัดแรก ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้าย เนื่องจากอองโตนี่ มาซิยาลได้รับบาดเจ็บ ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านถล่มมิดทิลแลนด์ไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง โดยแรชฟอร์ดเหมาถึง สอง ประตูในเกมนัดนั้น ส่งผลให้เขากลายเป็นนักเตะแมนยูที่อายุน้อยที่สุด ที่ทำประตูได้ในเกมยุโรปด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วัน ทำลายสถิติของจอร์จเบส ตำนานเทพบุตรมหาภัย ที่เคยทำไว้ในวัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วัน และสถิติของแรชฟอร์ดก็มาถูกหยุดลงในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จากดาวยิงรุ่นน้องอย่างเมสันกรีนวูด ซึ่งตลอดการค้าแข่งกับปีศาจแดง เจ้าหนูแรชฟอร์ดได้พิสูจน์ตัวเอง จนเจ้าตัวได้มายืนเป็นตัวหลัก และเป็นคนสำคัญของทีม ซึ่งเขาสามารถทำประตูได้เกิน ยี่สิบ ประตูทุกรายการ สอง ฤดูกาลติด ได้แก่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันแรชฟอร์ดสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีก หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย ลีกคัพ หนึ่ง สมัย เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์ หนึ่ง สมัย คาราบาวคัพ หนึ่ง สมัย และรางวัลส่วนตัวอื่นๆ และมาร์คัส แรชฟอร์ด ยังได้รับเกียรติคว้ารางวัลบุคคลรณรงค์แห่งปี โดยนิตยสารชื่อดังระดับโลก จี คิว จากผลงานการช่วยเหลือเด็กหิวโหย และเด็กไร้บ้านในอังกฤษ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการรณรงค์และระดมทุน เพื่อให้รัฐบาลของประเทศอังกฤษ หันมาให้ความสำคัญกับเด็กๆยากไร้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสังคมของแรชฟอร์ด ส่งผลให้เขาได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชชั้น เอ็ม บี จากควีนอลิซาเบธที่สอง และรางวัลพิเศษในการประกาศรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมแห่งปี บี บี ซี Sport Personality of the Year Award ซึ่งนั่นทำให้เขาเป็นฮีโร่ของผู้คนในประเทศอังกฤษ และในนามทีมชาติ ปัจจุบันมาร์คัส แรชฟอร์ด ถือเป็นแพะรับบาปของแฟนบอลอังกฤษทั้งโลก เพราะในรายการฟุตบอลชิงแชมป์โลกแห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบ หรือฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ แรชฟอร์ดถูกเปลี่ยนตัวลงมาเพื่อยิงจุดโทษ ในช่วงต่อเวลาพิเศษนัดชิงชนะเลิศกับทีมชาติอิตาลี แต่ทว่าเขากลับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิงประตูไม่เข้า และพลาดแชมป์ยูโรสมัยแรกของอังกฤษ ทำให้แฟนบอลบางส่วนพากันไล่ด่าตามโซเชียลมีเดีย และอีกส่วนพากันพ่นสีสเปรย์ตามกำแพงเป็นข้อความเชิงด่า เหยียดผิวสามแข้งทีมชาติอังกฤษอย่างรุนแรง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีมาร์คัส แรชฟอร์ดอยู่ด้วย แม้กระนั้นแฟนบอลสิงโตคำรามส่วนมาก ต่างแสดงกำลังใจให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นการเขียนจดหมาย หรือการแปะกระดาษบนกำแพงรูปของเขา เชิงเชียร์เขาอย่างเต็มที่อย่างเช่น วีรบุรุษแบบอย่างที่ดี นายเป็นแรงบันดาลใจของฉัน และนายคือฮีโร่ของพวกเราเป็นต้น ซึ่งสิ่งนี้คือการแสดงจากใจของประชาชนในอังกฤษ เพื่อไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ที่แย่กับฮีโร่ของพวกเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากเทพเมนูด้วยนะครับ หากชื่นชอบในคลิปของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ